ที่สุพรรณบุรีได้เกิดเหตุสลด พ่อเลี้ยงสุดทน ยิงลูกเลี้ยง คลั่งยาดับคาบ้าน เมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธร ทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับแจ้งมีผู้ถูกอาวุธปืนยิงเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง ในหมู่ สิบสอง บ้านทุ่งเข็น ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง หลังรับแจ้งแล้วจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ จากนั้นเดินทางพร้อมด้วย พันตำรวจเอกกิติพงษ์บุญรอด ผู้กำกับการสถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ชุดสืบสวน แพทย์เวร และเจ้าหน้าที่กู้ภัย ร่วมกันตรวจสอบในที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบศพนายอนุรักษ์ อายุ สามสิบเอ็ด ปี นอนฟุบคว่ำหน้ากับพื้น สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตร เข้าที่ต้นแขนขวาทะลุเข้าใต้ราวนม กระสุนฝังใน ซึ่งจากการตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุ พบปลอกกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตร จำนวน หนึ่ง ปลอก รองเท้าแตะ หนึ่ง คู่ ไม้แปรหน้าสาม จำนวน สอง ท่อน จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน โดยมีผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของผู้ตายอายุ ห้าสิบหก ปีเจ้าของบ้าน ซึ่งมีตำแหน่งเป็นสารวัตรกำนันแห่งหนึ่งในอำเภอสองพี่น้อง รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมอาวุธปืนพกสั้น ยี่ห้อบาเรตต้า แบบออโตเมติกขนาด เจ็ดจุดหกห้า มีทะเบียน ที่ใช้ในการก่อเหตุ จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุเบื้องต้นทราบว่า ผู้ตายเป็นลูกเลี้ยง มีการติดยาเสพติดอย่างหนัก ชอบคลุ้มคลั่งและทำร้ายคนในบ้าน และทุบทำลายข้าวของเครื่องใช้ ก่อนเกิดเหตุนายอนุรักษ์ผู้ตาย พร้อมกับพวก สี่ห้า คนได้นั่งวงดื่มสุรากันส่งเสียงดังภายในโรงเก็บรถของนายไพโรจน์ จึงได้ออกมาเตือนให้ดื่มสุรากันอย่างเงียบๆ เนื่องจากเกรงใจชาวบ้านใกล้เคียง พวกเพื่อนที่นั่งดื่มด้วยกันจึงขอตัวกลับบ้าน จึงทำให้นายอนุรักษ์ไม่พอใจใช้ขวดเหล้าทุบรถยนต์เสียหายไปหลายคัน จากนั้นพ่อเลี้ยงจึงคว้าไม้หน้าสามและอีกมือถือปืนออกมาขู่ เพื่อจะให้นายอนุรักษ์หยุดเพื่อสงบสติอารมณ์ แต่เรื่องไม่เป็นอย่างที่คิด นายอนุรักษ์ได้คว้าท่อนไม้หวดใส่พ่อเลี้ยง จึงได้ใช้ไม้ที่ถืออยู่ในมือรับ จังหวะนั้นเองเป็นเหตุให้ปืนลั่นออกไปหนึ่งนัด คมกระสุนเข้าร่างถูกนายอนุรักษ์
ใส่ใส่
จนล้มทั้งยืนแน่นิ่งอยู่กับพื้นขาดใจตายคาที่
มีใครอยากรู้ที่เขาว่า
จากนั้น ผู้ก่อเหตุจึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุและยืนรอมอบตัวพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ที่ มาช่วงหลังผมจะติดที่เขาจะติด จริงๆฮะ
ซึ่ง พันตำรวจเอกกิติพงษ์บุญรอด ผู้กำกับการสถานีตำรวจได้กล่าวว่า จากการตรวจสอบประวัติของนายอนุรักษ์ผู้เสียชีวิตพบมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มักชอบสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับเพื่อนบ้านและครอบครัวบ่อยครั้ง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นกับพ่อเลี้ยงก่อนคุมตัวนำส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จากการ เล่าแล้วก็ รายละเอียดในประวัตินะครับปรากฏว่า เกี่ยวข้องกับ สิ่งสิ่งเสพติดแล้วก็มา อาละวาดนะครับ คนขับรถ คนขับรถนะครับ เขวี้ยงขวดเขวี้ยงอะไรทางพ่อเลี้ยงก็ออกมาเตือนนะครับก็เลยมี มีการ พูดจา ท้าทายกันนะครับทางพ่อเลี้ยงทางพ่อเลี้ยงก็ ใช้ไม้ ลักษณะจะตีนะครับ แต่ปรากฏว่า พ่อเลี้ยง ที่เข้ามาเนี่ยถืออาวุธปืนมาด้วยนะครับ ปืนก็ลั่นใส่นะครับ หลังจากปืนลั่นใส่ก็ยังมีการ ยังไม่รู้ว่ามีการยิงกันก็ยังมีว่าอาวุธปืนไปถูกตัวก็มีการพูดคุยกันอีก สักครู่หนึ่งนะครับจนผู้เสียชีวิตเนี่ยรู้สึกเจ็บร้องโอยล้มลงถึงได้รู้นะครับ คนที่เป็นพ่อเลี้ยงก็ โทรไปบอกเจ้าที่ตำรวจ สายตรวจของสภ.ทุ่งคอกเราครับ เจ้าที่ตำรวจก็มาที่เกิดเหตุนะครับพ่อเลี้ยงก็ นั่งรอมอบตัวพร้อม อาวุธปืนครับ